เรื่องเมืองไทยวันนี้จะไปชมอนุสรณ์สถานแฝดสยามอินจันทร์นะครับเป็นแฝดที่มีร่างกายติดกันจำกันได้ดีนะครับก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับเมื่อสองร้อยห้า
ค่ะ อืม
ปีที่ผ่านมาครับที่โด่งดังแล้วก็แฝดสยามอินจันทร์เนี่ยเขามีสัญชาติอเมริกันด้วยนะครับโด่งดังไปถึงสหรัฐอเมริกาเขามีครอบครัวอยู่ที่มลรัฐนอร์ทแคโรไลนาด้วยล่าสุดครับนายกเทศมนตรีเมืองเมาท์แอรีได้ทำหนังสือขอสถาปนาความสัมพันธ์เมืองพี่น้องครับระหว่างเมาท์แอรีกับจังหวัดสมุทรสงครามโอ้โหน่าสนใจมากๆตาม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ไปติดตามกันเลย
ครับ
กับคุณ Samart Kumsongtham ค่ะ
อนุสรณ์สถานที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ คืออนุสรณ์สถานแฝดอินจันตั้งอยู่ที่ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม สร้างมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว บนพื้นที่ สิบห้า ไร่ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแด่ฝาแฝดสยามอินจันภายในจะมีอาคารโถงจัดแสดงชีวประวัติให้กับผู้สนใจ ได้ศึกษาเรื่องราวของแฝดสยาม คู่แรกของโลก และคู่แรกของประเทศไทย อีกทั้งยังได้รับการยกย่องเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก
ผู้ที่เกิดในจังหวัดสมุทรสงคราม นะคะ แล้วก็เป็นแฝด คนแรกของโลกนะหรือของประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็ ท่านก็ได้ไปอยู่ที่อเมริกา แฝดอินจันของประเทศไทยนี้ถือว่าเป็นที่รู้จักทั่วโลกนะคะ ในนามว่าแฝดสยาม
แฝดอินจันเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ในสมัยของรัชกาลที่สอง บริเวณบ้านริมน้ำปากคลองตลาดแม่กอง ตำบลแหลมใหญ่ บิดาเป็นชาวจีนอพยพ ชื่อนายที มารดาเป็นคนไทยชื่อนางนาค แต่ในบันทึกของทางตะวันตกเรียกว่านก ตั้งแต่เกิดทั้งคู่มีแผ่นหน้าอกที่ติดกัน และมีสะดือเดียว เมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด แฝดอินจันยังได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม และมีพระบรมราชานุญาตให้อินจันเดินทางไปกับคณะทูตเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศเวียดนาม ต่อมาในวัย สิบแปด ปี มีชาวอเมริกันหรือกัปตันคอฟฟินและนายโรเบิร์ตฮันเดอร์ เจ้าของโรงมหรสพในเมืองบอสตันสหรัฐอเมริกา เดินทางมาติดต่อการค้าที่แม่กลอง พบแฝดสยามคู่นี้ จึงขอพาไปเปิดการแสดงที่สหรัฐอเมริกาและในที่ต่างๆ พร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นเองกับชาญ และใช้นามสกุลบังเกอร์ แฝดสยามอินจันใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างปกติ ยาวนานจนอายุ หกสิบสาม ปี ล่าสุดมลรัฐแคโรไลนาสหรัฐอเมริกา เตรียมสถาปนาความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องร่วมกับจังหวัดสมุทรสงคราม เนื่องจากแฝดอินจันเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในสหรัฐและทั่วโลกในนามแฝดสยาม
คณะเทศมนตรีเมืองเมาท์เอมี่นะคะมีความประสงค์ที่จะทำเมืองพี่เมืองน้องกับจังหวัดสมุทรสงครามในฐานะที่ แฝดอินจันทร์นะคะเป็นคนที่เกิดที่สมุทรสงคราม นะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ตระกูลของแฝดอินจันทร์ที่ใช้ในในนามชื่อว่าบังเกอร์นะคะก็ไปมีลูกหลานทั้งถึงสี่สี่ชั่วอายุคนแล้วเพราะฉะนั้นรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเนี่ยก็อยากจะมีการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับจังหวัดสงครามในด้านประวัติศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวและด้านอื่นๆค่ะ
ในพื้นที่นี้นะครับนอกจากจะมีอนุสรณ์อินจันแล้ว ยังมีพิพิธภัณฑ์เรือนะครับที่มีการเก็บเรือเก่ากว่า ยี่สิบ ลำ และแต่ละลำนะครับมีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับ ทั้งเรือร่องทุน เรือมาดใหญ่ เรือผีหลอกกว่า ยี่สิบ ลำจัดแสดงไว้เพื่อให้ได้เข้ามาศึกษาค้นคว้า เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวแม่กลองในอดีต ที่เคยผูกพันกับแม่น้ำลำคลองมาตั้งแต่สมัยก่อนโดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งของจังหวัดสมุทรสงคราม Samart Kumsongtham สำนักข่าวไทยสมทรายงาน
ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับ พัฒนาเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะว่ามีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตให้คนรุ่นหลังได้ติดตามกันต่อ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันด้วยเนาะที่นู่นเมื่อไหร่เสร็จแล้วนะคะมาดูกัน
ครับ